สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับ วันนี้เราจะมา Review เจ้ากล่องนี้กันนะ มันเป็นงานที่เพิ่งส่งมาเลยนะครับ จากพรีเมียม Bandai นะครับเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในคืออะไร นะครับ นี่เลยนะครับ ตัว Figure-Rise Standard นะครับ Masked Rider Faiz นะครับเวอร์ชัน Blast for Blaster Form ไม่ใช่ Blast Form Blaster Form นะครับผม หรือมันก็คือ Faiz Rider Faiz ที่เป็นร่างสุดยอด นะ ซึ่งเป็นร่างสุดยอดเนี่ยตัวที่2ละนะตัวแรกอ่ะก็คือคาบุโตะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือคูกะ นะครับคูกะ Ultimate Form นะครับผมตัวที่2เนี่ยก็เป็นไฟบลัสเตอร์นะตัวนี้เลยร่างสีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวกล่องเขานะภาพค่อนข้างสวยเลย นะครับนี่ นะ Blaster Form นะครับผม อันนี้ด้านข้างนะครับนี่เวลาประกอบเสร็จ อุปกรณ์นะครับภาพรวมทั้งหมด นะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกัน นะครับอันนี้ข้างในกล่องเนาะก็จะมีห่อพลาสติกมา1 2 3 4 5 5ห่อนะครับแล้วก็ใบประกอบนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวใบประกอบดูทีหลัง นะทีละห่อนะครับห่อแรกก่อนเลยนี้ห่อที่1นะครับ ห่อที่1เนี่ยจะมีแผงพลาสติกอยู่มีแผงอยู่3แผง นะครับอันแรกเลยก็คือเอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์ นะแล้วก็ มี PC นะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับว่าทำไมยังเป็น PC อยู่อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นแผง A นะครับผม แผง A ซึ่งมีชิ้นส่วนหายไปด้วยนะตรงนี้ <laughs> มีแหว่ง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 เนี่ยก็คือชิ้นส่วนที่มันเคยเป็นอันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยคือ แผงเดิมของไฟนะครับตัวไฟปกติเลยนะก็จะมีชิ้นส่วนที่หายไปก็คือมันไม่ได้ใช้อ่ะเขาก็เลยเอาออกแล้วกัน นะครับผมอันนี้แผง A ต่อมาเป็นแผงสีนะสีเงิน นะครับแผงแรก อันนี้เป็นแผง C นะครับแผง C ก็เป็นแผงสีเงิน silver นะ silver แบบแห้งๆ <laughs> ผมเรียก silver แบบนี้ silver แบบแห้งๆนะครับผมของ Bandai ก็อันนี้เป็นแผงเดิมที่เคยมีในไฟอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับแผงสีเงินแผงที่2 นะครับ ตัวนี้จะมีแผงสีเงิน 2 อัน ถ้าเป็นไฟปกติเนี่ยจะมีแผงสีเงินอันเดียวนะครับ ก็คือแผงเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นแผงใหม่นะครับ แผง H แผง H นะครับผม ก็จะเป็นแผงสีเงินนะครับ ที่เป็นชิ้นส่วนสีเงินของบัสเตอร์เนี่ยนะครับผมของไฟบาสเนี่ย เลยนะครับ อันนี้ด้านหลังเขานะอันนี้น่าจะเป็นส่วนด้านหน้านะครับ เข็มขัดตัว driver นะครับ อันใหม่ นะแล้วก็ ตัวพวกข้อเท้าพวกอะไรนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผงสีเงินนะต่อมาครับห่อที่ 4 นะครับ ห่อที่ 4 เนี่ย ก็จะมีแผงเดิมนะครับ อันนี้แผงเดิมแผง B นะเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยคือหน้าอกเก่าของไฟนะครับ แต่เป็นสีแดงมา ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ น่าจะได้ใช้แค่บางส่วน นะครับผมอันนี้ส่วนที่ไม่ได้ใช้เพื่อนๆอาจจะเก็บไปเป็นอะไหล่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำไป เนาะแล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้แผง E นะครับ จะเป็นชิ้นสีดำ แผง E นี่จะเป็นชิ้นสีดำ นะครับ แล้วก็อันนี้แผงเก่าเหมือนกันนะครับ อันนี้แผง F ก็จะเป็นพวก ชิ้นส่วนขา นะครับนี่อันนี้พวกขาต่างๆหัวไหล่นี้ไม่ได้ใช้แน่นอน อันนี้หัวไหล่ของไฟเก่านะครับ ก็ลักษณะง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็คือ แผงของไฟเนี่ยจะเป็นแผงเดิม นะเราเรียกแผงเดิมเพิ่มของใหม่แล้วกันสติกเกอร์เดี๋ยวค่อยไปดูกัน นะครับ มี Action Base มาให้นะครับผม Action Base เบอร์ 6 นะครับ แบบนี้ ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกก่อนนะรุ่นใหม่ๆ ตั้งแต่ไฟ Ultimate ละนะครับไฟ Ultimate มาZero One นะครับ มาไฟบาร์ก็จะได้Action Base เป็น Action Base 6 ละนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแผงใหม่เหมือนกันนะครับ แผง G นะนี่ก็จะมีส่วนของหน้าอกนะครับ แล้วก็ ตัวหมวกเนาะตัวหัว อันนี้จะเป็น Metallic Red นะครับเราจะดูดีๆมันจะเป็น Metallic Red นะมันจะเงากว่าปกติ แล้วก็ส่วนของอาวุธ Blaster นะครับผมนี่ นะก็จะเป็นสีดำมานะครับ แล้วก็ชิ้นนะอันนี้เป็นชิ้นตรงหน้าอกนะตรงช่วงเอวเนี่ย ช่วงหน้าท้องนะครับ ซึ่งน่าจะทำมาใหม่ของเดิมเนี่ยมันจะมีวงกลม นะอันนี้ก็จะเป็นอันใหม่ เลยนะครับ เพราะว่าถ้าของเดิมเนี่ยมันจะต้องเป็นอันนี้นะก็จะเป็นรุ่นที่มีวงกลมแล้วกัน แต่พออันเนี้ยมันก็ใส่มาใหม่ มันจะไม่มีวงกลมละนะครับ เพื่อให้ใช้กับ Action Base 6 แล้วกัน นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแผงพลาสติกทั้งหมดนะของไฟบลัสนะครับ ส่วนที่แน่นอนว่า เพื่อนๆหลายคนน่าจะแบบ ให้ความใส่ใจมากๆเหมือนกันเขาบ่นกันเยอะ ก็คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ของไฟเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมบอกเลย เยอะมากส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ครึ่งหนึ่งอะครับเป็น detail ของ Blaster นะต้องบอกเลยอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็น detail ของตัวไฟนะครับเนี่ยพวกสติกเกอร์ต่างๆที่เป็นอาวุธของไฟพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็เราต้องทำใจอ่ะครับผมบอกก่อนเพื่อนๆเลยนะว่า เราต่อไฟอ่ะยังไงอ่ะครับตั้งแต่ไฟตัวแรกมาตัวนี้มันสติกเกอร์เยอะอยู่แล้วนะครับทางเดียวที่จะไม่ให้มีสติกเกอร์เยอะก็คือทำสี นะมันเป็นวิธีเดียวแหละแต่อันนี้ก็ ถือว่า เยอะ <laughs> ก็ยังถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าเนี่ยขนาดสติกเกอร์อ่ะมันพอๆกับมือผมเลยอ่ะ นะมือผมว่ามือใหญ่แล้วเนี่ยพอว่าแบบเห็นสติกเกอร์ใหญ่กว่ามือนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องทำใจแหละนะครับผม ทีนี้ต่อมาก็เป็นในส่วนของใบประกอบนะ ตัวใบประกอบเนี่ย เท่าที่ดูอะครับมันก็ไม่น่ามีปัญหามากนะเรื่องการประกอบ ไม่น่าต่างจากตัวไฟอาจจะมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนหลายๆชิ้นมากกว่านะครับด้านหลังก็เป็นตัว Action Pose ต่างๆนะครับผม เราจะออกแบบท่าโพสของไฟยังไง นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดก่อนเลยที่เรามาเปิดกล่องไฟให้เพื่อนๆดูกัน นะเดี๋ยวผมจะไปประกอบให้เรียบร้อยประกอบเสร็จเราจะมาดูกันว่าไฟบลัสเตอร์ตัวนี้สวยแบบไหนแล้วคุ้มค่ากับการที่เราจะเก็บสะสมหรือไม่นะครับผม ไปประกอบกันเลยครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Figure-Rise Standard Masked Rider Faiz นะครับ Blaster Mode นะหรือไฟร่างสุดยอดแล้วกันนะครับผมเป็นตัวที่2แล้วต่อจากคูกะติเมตนะครับทีนี้เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับไฟนะครับไฟบัสเตอร์นะอันนี้ ตัวไฟบัสเตอร์นะครับผมเปรียบเทียบให้ดูกับ ไฟเวอร์ชันปกติแต่ไฟเวอร์ชันปกติทำสีไปแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นภาพรวม นะครับ detail แทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับจุดที่เพิ่มเข้าไปนะครับก็จะเป็นจุดที่เพิ่มมากกว่าแล้วก็ เน้นการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับไฟเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะใครที่เพิ่งประกอบหรือใครที่เพิ่งได้ลองประกอบ Figure-Rise Standard นะโดยเฉพาะตัวไฟนะครับผมมันจะมีอยู่3ตัวแหละผมบอกไว้ก่อนเลยในอนาคตข้างหน้านะครับ1ไฟ2คาบุโตะ3นะครับคือ GO นี่คือ 3 ตัวแรกนะครับที่เขาทำ Figure-Rise Standard และโครงสร้างพวกนี้น่าจะเป็นโครงสร้างเดิม ไฟเนี่ยนะครับผมประกอบมามันก็ยังเป็นเวอร์ชั่นโครงสร้างเดิมอยู่นะครับก็คือโครงสร้างเดิมในที่นี้ก็คือ EVO แรกเลยอ่ะก็คือการใช้ PC ในส่วนของการเป็นข้อต่อเหมือนเดิม นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเดิมเลยนะครับนี่ นะจะใช้ข้อต่อแบบประกบแล้วก็ใช้ PC ใส่นะครับเพราะฉะนั้น ไฟต้องยอมรับเลยว่าใครจะประกอบไฟหรือใครจะประกอบ Bust Mode Buster Mode นะครับผมก็ต้องยอมรับว่าไฟอ่ะนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่ออกแบบมา10 ปีละนะแม้ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นอัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับในส่วนของ Buster ก็ยังใช้จุดในการเขาเรียก ใช้ของเก่าแล้วเพิ่มชิ้นส่วนใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบเดิมๆของการผลิตโมเดลพลาสติกของ Bandai อยู่แล้วนะครับตราบใดที่เขาเรียกไง มันไม่มีการพัฒนาไปเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับผมเพราะฉะนั้นเวอร์ชันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของจุดขยับต่างๆนะครับของ Faiz Blaster เนี่ยมันยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับทั้งเป็นจุดที่เป็นข้อเสีย ข้อดีข้อเสียแบบเดิมเดียวกับไฟเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู จุดที่เป็นข้อเสียกันนะครับอันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับอุปกรณ์ของไฟเนี่ยไฟบัสเตอร์เนี่ยจะมี2ชุดต้องแบ่งผมแบ่งออกเป็น2ชุดเลยชุดแรกเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ดั้งเดิมของไฟอยู่แล้วนะครับถ้าใครประกอบไฟเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดาบแบบเดียวกับเวอร์ชันแรกนะครับผม แล้วก็โทรศัพท์2เครื่องนะครับ แบบเดียวกันกับเวอร์ชันแรกนะครับ แค่โทรศัพท์เนี่ยเราจะไม่ได้เอาไปใส่ที่กระโปรงที่ driver ละนะครับ ปกติเนี่ยโทรศัพท์เราจะเอามาใส่ที่ Buster แทน นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ นะอันนี้นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ตัวกล้องเนาะที่เป็นสนับมือเนี่ยก็มี2แบบเหมือนเดิมนะครับผม ตัวยิงเลเซอร์นะครับผม ก็มี2แบบเหมือนเดิมนะครับผมใส่ข้างล่างได้ปกตินะครับแล้วก็ ตรงส่วนของปืนนะครับโทรศัพท์ที่พับออกมาเป็นปืนแบบ fix ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เดิมนะแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์นะครับเหมือนเดิม นะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เดิม ทีนี้ในส่วนของมือนะครับจะมีมือมาให้ทั้งหมด3คู่นะครับแบ่งออกเป็น2คู่แรกเนี่ยจะเป็นมือแบบกำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แบบแบมืออย่างนี้นะครับ แบบแบมืออย่างเงี้ย1คู่นะครับแล้วก็แบบกำมือสำหรับถืออาวุธนะครับผมนี่ อันนี้แบบสำหรับ แบบ ถือปืนนะครับแล้วก็แบบที่ใช้ถือดาบนะครับผม เนี่ยครับผม อันนี้นะครับก็เป็นแบบถือดาบก็จะเป็นมือนะครับซึ่งทั้งสองอันเนี่ยเป็นมือขวานะครับส่วนอุปกรณ์ที่เติมเข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นส่วนของตัว blaster นะครับผม แบบที่ fix ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบตัวปืน นะ อันนี้เป็นตัวปืนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวดาบ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะแล้วก็ในส่วนของชิ้นหน้าอกที่ทำมาใหม่ตรงนี้นะครับหัวไหล่ด้วย นะเราก็จะมีหลายชิ้นอยู่นะครับเนี่ยพวกนี้เป็นชิ้นที่เพิ่มเข้ามาใหม่ นะตรงนี้ ตรงขาเนี่ยก็เป็นชิ้นใหม่เลยนะครับจะไม่ได้ชิ้นเดิม คล้ายๆของเดิมส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนเดิมจากเวอร์ชั่นแรกปกติอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ส่วนลูกเล่นเนี่ยที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คืออย่างตรงนี้นะครับถ้าเราดึงออกมาเนี่ยมันก็จะมีชิ้นให้เราเปลี่ยน นะครับแบบนี้ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลย ล่วง เนี่ยครับเราสามารถใส่ นี่อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เอามาเสียบนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผม เดี๋ยวทำทั้งสองข้างเลยแล้วกัน มันจะได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ถึงเวลากลางมานิดนึงมันจะได้สามารถเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นที่เติมเข้ามานะครับหน้าอกก็เป็นแบบเปิดไม่ได้นะเพราะว่ามันเปิดไม่ได้นะครับผมอันนั้นนะเข็มขัดก็เป็น driver ใหม่นะครับเพราะว่ามันจะมีอันเก่ามาด้วยนะแต่ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นอันใหม่ นะครับต้องมาลงสีดำเพิ่ม อันนี้ก็เป็นในส่วนของอุปกรณ์ทีนี้เรามาดูจุดขยับกันซะหน่อย จุดขยับเนี่ยไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็โยกหัวได้ปกติหมุนหัวได้380องศา360ละครับหมุนได้รอบนะ อันนี้นะพับขึ้นพับลงนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับ Figure-Rise Standard รุ่นใหม่ๆนะต้องบอกก่อนเพราะว่าข้อต่อหลายๆชิ้นยังเป็น PC อยู่นะครับ จุดขยับแขน นี่นะครับ ยกหัวไหล่เนี่ยดึงออกมานิดนึงนะก็ ดันขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้ ตอนหมุนมันอาจจะฝืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนของ PC นะ ก็หมุนได้ปกติ นะครับ ตรงนี้ แขนนะทีนี้ตรงส่วนหน้าท้องนะก็3 step เหมือนเดิม นะยกได้ยกซ้ายยกขวา พับขึ้นพับลงตรงนี้นะครับส่วนขานะครับ ตรงนี้บิดหน่อย ขาก็กางได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ ตรงเข่าก็พับได้ประมาณนี้ ข้อเท้านะครับ ยกได้ตามปกติอันนี้ก็เป็นภาพรวมของจุดขยับ นะของ Faiz Blaster เป็นภาพรวมทั้งหมด นะครับผม นี้ก็เป็นภาพรวมกับอุปกรณ์ นะ ต่อมานะครับหัวข้อต่อมาที่เราจะมาดูกัน นะก็คือ ข้อดีข้อเสีย <laughs> ข้อดีข้อเสียและจุดที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับการประกอบ นะครับผมก็จริงๆอ่ะมันมีข้อดีอยู่นะครับผมเอาเรื่องแรกก่อนเลยก็คือ โครงสร้างนะครับ เรื่องของโครงสร้างเนี่ยก็ จริงๆมันไม่ใช่ว่าเป็นข้อดีนะมันเป็นจุดที่เรียกว่าแน่นอนว่าตัว Bandai เองไม่ได้ใช้การพัฒนาฟอร์มของ ไฟใหม่นะครับจะเป็นโครงสร้างแบบเดิมซึ่งโครงสร้างเนี้ย โครงสร้างของไฟอ่ะครับ ถ้านับตามอายุอ่ะไฟตัวเนี้ยออกแบบมาตั้งแต่ตอนเป็น Figure-Rise 6นะครับ อายุของโครงสร้างไฟเนี่ยก็10 ปี เพราะฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามาต่อแล้วแบบอยากเก็บ Faiz Blaster แล้วรู้สึกประกอบเสร็จอ่ะเฮ้ยทำไม Faiz Blaster มันดูกากๆจัง มันดูแบบ เฮ้ยทำไมยังเป็น PC อยู่ยังเป็นยางอยู่ทำไมแบบไม่เป็นเหมือนเวอร์ชั่นปกติ เวอร์ชั่นใหม่ๆเหมือนคิบะ เหมือนไม่ใช่คิบะ เหมือน คูกะ Ultimate เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเลยได้เลยว่าก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับเราต้องเข้าใจมันเลยว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่เขาจะใช้คอนเซปต์ง่ายๆก็คือ ใช้ของเดิมเพิ่มของใหม่นะครับบวกเงินเข้าไปอีกนิดนึงนะก็จะเป็นคอนเซปต์ปกตินะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับผมทีนี้ในส่วนของ อาวุธ Buster Mode นะครับผม แน่นอน Buster Mode เนี่ยเป็นข้อถกเถียงกันอีกข้อหนึ่ง นะครับว่าอุ้ยออกแบบมาขนาดนี้ทำไมแบบไม่ออกแบบมาแบบพับได้ก็แน่นอนผมบอกเลยว่าก็เป็นข้อเสียแหละครับเพราะว่าถ้ามันพับได้เนี่ยมันก็จะสร้างลูกเล่นให้เราเนาะเราสามารถแบบหยิบเอาพวกเนี้ยมาเล่นได้นะครับแต่พอ มันเป็นแบบ fix นะมันเป็นแบบ fix เนี่ยมันก็เป็นข้อดีคือเราได้มา3อันเลย ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอะไรมากนะครับถึงเวลาปุ๊บก็จับถืออย่างเดียวนะครับถือว่าเป็นข้อดีแบบนึงนะแล้วการที่มัน ที่ fix มามันก็ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงกับการที่แบบมันจะหักนะครับผม พับมากๆหรือเปิดเล่นมากๆเนี่ยเดี๋ยวมันหักได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อดี นะในข้อเสีย นะครับผมก็ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทีนี้ จุดที่เป็น ข้อเสียนะครับก็คือ อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือเรื่องการตัดและการประกอบ ไฟเนี่ยประกอบง่ายไม่มีปัญหาอะไรนะครับประกอบไฟ Blaster Mode เนี่ยผมใช้เวลาประกอบไปประมาณ3ชั่วโมง นะค่อยๆตัดค่อยๆแต่งพลาสติกเนี่ยก็ประมาณ3ชั่วโมงประกอบเสร็จนะครับถือว่าเป็นระยะเวลาปกติสำหรับผมที่ใช้เวลาในการประกอบ Figure-Rise Standard โดยปกติอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าประกอบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ จุดที่ต้องระวังจริงๆอ่ะก็จะเป็นส่วนของ ชิ้นสีเงินซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับชิ้นสีเงินเนี่ยเขามีมาให้2แผงถูกไหม ผมบอกเพื่อนๆก่อน สีเงินเนี่ยเขาจะมีมาให้2แผงก่อนแผงแรกเนี่ยเป็นแผง C แผง C อ่ะมันคือสีเงินแผงเดิม นะครับกับแผงใหม่เป็นแผง H นะครับ ไอ้2แผงเนี่ยเนาะมันใหม่กับเก่าเพราะฉะนั้นการออกแบบจุดตัดนะครับจุดเชื่อมเกจเนี่ยของเก่าก็คือของเก่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เคยประกอบไฟ นะจะพบว่าพวกชิ้นสีเงินน่ะมันเป็นรอยแผลจากการตัดง่ายมากเพราะมันไม่ได้ undergate มานะครับอันเนี้ยยังไงก็ต้องทำใจนะครับกับการประกอบ นะเพราะว่าจุดตัดเหล่านี้จะเห็นชัดอยู่แล้วนะครับส่วนแผง H เนี่ยมันเป็นแผงใหม่จะมีทั้ง undergate และไม่ undergate ส่วนที่ไม่ undergate อ่ะส่วนใหญ่รอยตัดมันจะเลี่ยงการมองเห็น อันนั้นเป็นข้อดีมากๆนะครับส่วนที่เป็น undergate นะครับผมแนะนำว่าเนี่ยอย่างตรงนี้อันนี้เป็น undergate เนี่ยครับเพื่อนๆดู เอานี้ เนี่ยตรงนี้เป็น undergate นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆตัดเนี่ยอาจจะต้องเน้นการตัดนิดนึงเพื่อเอา undergate ออกให้หมดนะครับมันจะมีผลต่อการประกบแหละถ้า undergate เราตัดออกไม่หมดอ่ะเวลาเราประกบมันจะไม่สนิทได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวัง นะส่วนแผลในการมองเห็นเนี่ย ถ้าถามผมนะประกอบไฟเสร็จอ่ะถ้าเห็นชัดสุดอ่ะตรงไหน ผมบอกเลย ตรงชิ้นสีแดง ชิ้นหน้าอกสีแดงอ่ะเห็นชัดมากนะครับ นี่ เนี่ยครับ เพราะมันเป็นmetallic inkjet นะครับผมเนี่ยตรงนี้เวลาตัดเสร็จอ่ะโอ้เห็นเลย แหว่งเห็นนะครับแล้วก็อย่างตรงหน้าเนี่ยก็จะมีตรงนี้สีเงิน นะครับตรงนี้ที่เห็น นะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เลี่ยงๆไปนะครับก็ไม่ได้มีปัญหามากนะถ้าเราสายต่อดิบอ่ะมันก็อาจจะเลี่ยงๆนะครับ มองการมองเห็นไปนะครับแต่เดี๋ยวผมไปทำสีเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีปัญหามากเดี๋ยวผมต้องไปล้างสีทิ้งอุดขัดใหม่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย นะครับข้อดีข้อเสียแล้วก็จุดที่ต้องระวัง จุดที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จริงๆเป็นเรื่องเดิมอยู่แล้วสำหรับตอนเราประกอบไฟนะครับ ชิ้นตอนที่เราจะต้องตัด ชิ้นนี้ นะครับเนี่ยชิ้นนี้คุณจะต้องระวังนะอย่าพยายามอย่าไปตัดเดือยที่จะใช้ประกบนาฬิกาโทรศัพท์นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะต่อโทรศัพท์ไม่ได้นะอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังที่เหลือเนี่ย เป็นการระวังเรื่องรอยตัดอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังแล้วกันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับผม ทีนี้ในเรื่องสุดท้ายนะครับราคา นะครับผม ราคาไฟบาสเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมไฟบัสเตอร์ ไฟบัสเตอร์เนี่ยราคาถือว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะถ้าวงเล็บถ้าใครกดสั่งซื้อจากพรีเมียม Bandai มาได้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่กดมาได้เพราะฉะนั้นราคาไฟบาสเนี่ยไฟบัสเตอร์เนี่ยราคาที่ผมกดได้มาก็คือ 1,300 บาทรวมส่ง นะครับถือว่าไม่แพงมากนะ เพราะว่าไฟราคาปกติ ไฟกล่องปกติครับไฟกล่องปกติกล่องเนี้ยถ้าเราซื้อมันเป็นสินค้าขายปกติครับราคามันจะอยู่ประมาณ 1,100 นะแต่พอเป็นไฟบัสเตอร์ครับราคามันก็จะอยู่ที่ 1,300 บาทก็คือเพิ่มอีก200นะครับก็คือส่วนอุปกรณ์เสริมที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับรับได้กับราคานะครับผมส่วนราคา resale ราคาขายนะตอนนี้ใครที่แบบกดไม่ได้แล้วจะหานะครับราคาผมเข้าไปดูวันนี้วันที่เราได้รับมอบของแล้วแล้วมีคนเอามาปล่อยเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 1,600 ถึง 1,700 บาทนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกความพร้อมของเพื่อนๆแล้วกันใครที่แบบกดไม่ได้แล้วหาไม่ได้จริงๆเนี่ยราคานี้รับได้ไหมก็ ถูกกว่าคูกะอัลติเมทนิดนึงอ่ะ <laughs> นะครับคูกะอัลติเมทมัน 1,800 เนาะอันนี้ก็อยู่ 1,600 1,700 ก็ถือว่าราคาพอรับได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็ พูดคุยกัน Review กันเกี่ยวกับ Mask Rider Faiz Blaster Mode นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำสีกันต่อเลยนะครับสำหรับไฟตัวนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูคู่สีกันอะไรกันนะครับว่าเราจะต่อแบบไหนทำสีแบบไหนต้องเตรียมอุดขัดบริเวณไหนนะครับเดี๋ยวอาจจะทำคลิปย่อยแยกย่อยออกไปอีกทีละกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ราคาทั้งหมดของ Faiz Blaster Mode นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยอะไรมีปัญหาอะไรสอบถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สามารถติดตามช่อง K-Studio เรานะครับ กดถูกใจกดถูกใจคลิปเรานะครับคลิปนี้ไว้ด้วย กดแชร์ไปเพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับจะได้มานั่งคอมเมนต์กันว่า Faiz Blaster เป็นยังไงนะครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio เรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะครับ ในช่องการติดต่อของ Facebook K-Studio เราก็ได้นะครับผมหรือถ้าใครอยากทำสี นะครับ ใครอยากส่งงานมาให้ผมทำสีเนี่ย สามารถติดต่อผมมาใน inbox ของ Facebook ก็ได้ หรือใน Line ID นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นID ตรงนี้นะครับID Line ID ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถ แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็สอบถามราคากันก็ได้นะครับผมเผื่อใครอยากทำสี Faiz Blaster เนี่ย ก็สามารถมาสอบถามกันได้นะ แต่วงเล็บนะ ตอนนี้ถามมาอาจจะยังตอบไม่ได้นะครับ ขอไปทำสีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาประเมินราคากันอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูล Review ทั้งหมดนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ ในคลิป Review ตัวถัดไปกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ